มาอีกแล้ว อ้าวมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ มาแล้วครับ นี้เราก็มานะครับถึงที่ตกปลาแล้วครับผม บรรยากาศดี บรรยากาศ ปลาหมึก ในทีมงาน นี้เราจะมาตกปลาหมึกกันนะครับ สถานที่ตกปลา
Are you all my personal dream?
กายมาทางปลาหมดแล้ว ตกปลาหมึก
Everything you know is in your mind.
ที่ แหลมไทรกะลนนะครับผม ไม่รู้จะเป็นยังไงวันนี้มาดูกันว่าจะได้ไหมปลาหมึกวันนี้ มีทีมงานมารออยู่ข้างล่างแล้วนะครับ เราเดินทางมาก่อนแล้ว ไม่รู้จะได้ไหมวันนี้คอยดูกันนะครับผม บรรยากาศดีๆอากาศไม่ร้อนวันนี้ ครับทางเดิน เป็นครึ้มหน้าฝนแล้ว ทีมงาน
Are you all my personal dream?
ยาม เย็น ใส บรรยากาศครึ้มๆของวันอาทิตย์อีกแล้วไปเราไปลองดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง มาถึงแล้ว ได้ปลาอะไรบ้าง
จังจ้า
ชิตัง โอ้โหตัวเบลอเลยครับชิตัง
สายสวยจ้า
สุดยอดเลย เยี่ยม <laughs> ผลงาน อันนี้เพิ่งได้เนี่ยตัวใหญ่ตัวเนี้ย
สดๆเลยครับสดๆเลยเมื่อกี้นี่เลย
เพิ่งมาถึงเนี่ยนะ
ครับ ยังไม่ตายเลย
เอาเยอะไหมแล้วครับ
ปลาหมึกไม่ได้เหรอ
ปลาหมึกยังไม่เข้าครับ
เริ่มมีรอยขี้ปลาหมึกอยู่เนี่ย
มี
แล้วปากมันไอ้นี่ด้วยงับเจ็บด้วยนะ
ไม่โดน
งับ
ไม่ติดนะครับ
ไม่ติด
หลุดครับหลุด
นี่ สองหน้าพิการ
อ๋อ ฮะ
ใหญ่มากใหญ่ด้วย
สองหน้า
สองแล้วโอ้ ใช้เดียวกันเลย
เราต้องไปลอยฝั่งนู้นก่อน
พอได้ครับว้าว พอได้พอได้
สุดยอดเลย อ่านเลย
เนี่ยตัวขนาดนี้ ปลายอดนิยมมันนี่
อันนี้
นู่นครับก่อนโอ้ยสองครับโอ้ขึ้นอีกแล้วครับ
มาอีกสองมาอีกสอง มาถึงแล้ว รู้จะได้ไหมวันนี้
ไม่ได้ก็เฮล
มีทีมงาน มาก่อนแล้วได้แล้วผลงาน 4-5 ตัวแล้วครับไม่รู้จะได้ไหมวันนี้เดี๋ยวเราดูกันนะครับเดี๋ยวขอเก็บอุปกรณ์ก่อน นะโอเคนะครับผมเดี๋ยวค่อยดูกัน อันนี้พังหมดเลยนะ
ฟังหมด
แสดงว่าน้ำมาถึงนี่อยู่แล้วนะ
ผมโดนเป็นคนสุดท้ายแต่เนี้ย
มาดูปลากัน
ผมหมดเลย
อะไรอ่ะ
พอได้
ได้มาก่อนหน้านี้แล้วนะ
ได้มาก่อนนะ
บรรยากาศดีๆมาอีกแล้ว
ใช้ได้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  นี่ไง
อ้าวมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ
หางมาเลยนะ
มาแล้วครับ
มาเลย ใส่สวยใส่สวย
นี่ผลงาน
สลิปปี้
ครับ
ไปสวยๆเลย
ใส่สวยใส่สวยรีบปลดรีบปลดทำรอบทำรอบ
ทำรอบ
ยังไม่ทันรอบ
หลังจากที่เรา
ห่างหายกันมานาน
ห่างหายแล้วก็มาดูผลงานอีกทีนึงนี่ครับ ผ่านไปไม่ถึง ครึ่งชั่วโมงนะครับ ผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับผม
โอ้นี่ขนาดใส่ถุงผิดนะ
นี่ครับ ตามมาติด
นี่ดูดูดู
ตามมาติดตามมาติดเอ้าโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ครับตัวปลา ยอดเลย ไปไหวแล้วอ้าว เปลี่ยน
ปัญญาปา
ก็ตกไปเรื่อยๆ แป๊บเดียว ชิตังปลาชิตัง
กินสิ
ย้อนกลับ
กล้ามเนื้อหนึ่งจะหมดแรงเลย มันคิดตึงวิดบ้องอะ มันเจอกันนาน
มาไม่ได้
นี่ครับไซส์ใหญ่ๆเหมือนกันนะครับ
ใหญ่ๆ
โอ้
นี่ไง
นี่ก็มีไซส์ใหญ่นะครับ นี่ ไซส์ใหญ่ก็มีครับหลายตัวครับ เป็น10ครับ
เป็นสิบเป็นสิบ
แต่ไม่มาเสียใจนะครับ
<laughs>
ไปทำรอบครับทำรอบ เดี๋ยวไม่ทันรอบ
ดูกันยาวๆไป วันนี้ก็ของวันอาทิตย์อีกแล้วครับผมวันอาทิตย์
วันที่ 24 นี่อีกยาวนานครับ
8 วันอาทิตย์มันจะชอบเป็นอย่างนี้ครับวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ที่เศร้าหมอง
นะถ้าเศร้าหมองจะชอบเป็นอย่างนี้แหละครับผมบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละของวันอาทิตย์ทุก
ฝนตกทุกที
ออกมาแล้ว อัดมาแล้ว
โอ้ยลูกปลา
อ๋อหลุดแล้ว
ไม่ติดอ่ะ
อ้าว อ้าวอ้าว
ปลาจมไม่ติดครับ
<laughs>
โอ้ยเร็วไปหน่อย
อ้าว
โอ้ยชวดชวดชวดเอาไหม
วันนี้แห้วแห้วเดี๋ยว
เอา
รอบใหม่รอบใหม่รอบใหม่
ใหม่เอาใหม่
โอ้ยปั้นอาหารไม่มีแรงเลย
ทำไมอ่ะโดนเหรอ
ลูกกลาง
กล้ามเนื้ออ่อนแรงเลย เนื้ออ่อนแรง เอาแล้วครับน้ำหวนแล้ว
เราได้ตัวเดียว
กำลังจะ
มันใส่แร่เนี่ย
เต็ม เก่ายาเด้
อ้าวยาวไปยาวไปยาวไป
โอ้เบียดแน่นอนจริงๆ
ยาวไปยาวไป
โอ้โห
พวกไป
กัด
กัดแน่นอน
ลมมันพาลมมันพา เอาใครได้ก่อนนะให้มันเลือกเอา
อันนี้ครับผม
จะเจ๊ง
จับ
เอา
เวลาใส่กันเลยครับผมช่วงนี้ว่าใครจะ ทำเวลาก่อนครับ ตอนนี้ก็ยังรอลุ้นกันไปก่อนนะ มีถ้าสี่ท่าน ที่ลงแข่งขันใช่ไหม
รู้สึกว่าทุ่นเล็กมันจะจมอยู่เรื่อย
<laughs>
ระแวงเล็ก
ๆทุ่นเล็กจะเอาก่อนเพื่อนหรือเปล่าหายไปแล้ว
อ้าวหายแล้วเอ้า หายแล้วครับหายแล้วครับต้นเล็ก ริบลีริบลีริบลี <laughs> จะจมอะไรไม่จมอะไรเอ้า
ไอ้ต้นกลางนี่ตะข่ายมันยอมหรือเปล่าเมื่อกี้ไฟมันม้วนๆเลย
เอาไปแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว อ่ะหลุด อ้าวหลุดไปแล้ว
เดี๋ยว
ถือนี้อันนี้ถือว่าไม่จับนะครับอันนี้ฟาวครับผมฟาว เอาใหม่เอาใหม่ครับผม แต่ละคน ตั้งหน้าตั้งตา
ของเองไม่มองมองของเพื่อนครับ หายแล้วครับหายแล้ว
ตอนนี้เริ่มสับสนกันแล้วครับทุ่นเพราะว่าทุ่นมันมารวมกันไม่รู้ทุ่นของใครของใครนะครับ ดูกันเอาเองนะครับผม นี่ก็ไปเรื่อยๆ ปลายังไม่ติด
ของผมเมื่อกี้ถ้าเกิดปล่อยให้พาอีกนิดหนึ่งก็ ตรงพวก ก็เป็นพัน
บรรยากาศ ข้างหลังก็จะเห็นวิวสวยๆของโรงแรม ช่วงนี้ก็ยัง เงียบเหงากันอยู่ไม่คึกคัก ช่วงนี้ช่วงโควิดครับโควิด ยังเงียบเหงากันอยู่ ก็ประมาณนี้ครับ มีชาวต่างชาติมาร่วม ในการแข่งขันด้วย <laughs> ตอนนี้ก็เอาทำปลาก่อน เป็นเงียบๆอาจารย์
โอ้กล้ามเนื้ออ่อนแรงเลย
เอ้า เป็นเงียบๆวะเนาะ
ผมว่าอาหารหมดแล้วครับผม
อ่านหมดแล้ว
อาหารหมดแล้วครับ
อาหารหมดแล้วครับใส่ใหม่ก่อนครับอาหารหมดแล้ว อ้าวยังติดมาอีกตัวหนึ่งอยู่
พออัดกล้องอะตัวเล็กติด
<laughs> ยังได้อยู่ยังได้อยู่ <laughs>
ลาแต้มลาแต้ม
ฮะ แต่มันติดตัวใหญ่เลยล่ะ
จะตายรูปปลาติดตัว
สลับกัน
ครับ กล้ามเนื้อหมดแรง
เนื้ออ่อนแรง
โอเคพักยกก่อนครับผมเดี๋ยวก็ดูต่อไปครับ อากาศ เย็นแล้ว5 โมงเย็นแล้วครับผม ช่วงเย็นแล้วช่วงเย็นแล้ว
ไปแล้วเหรอ
โอ้เสร็จแล้วหมดแล้ว
เอา ไปแล้ว ปลาหมึกสดๆมาแล้วจ้า นี่ไง สดจริงเลย ช่วงบรรยากาศ ตอนเย็น 5 โมงกว่าๆแล้วครับ อันนี้ยังสู้ต่อไปใช่ไหม ยังสู้ยังสู้ครับผม สู้จนไปถึงประมาณ6 โมงครับผม นี่ก็5 โมงกว่าๆ5 โมงครึ่ง นี่คือครับ แล้วก็ค่ำแล้วเราจะได้กลับบ้านกันแล้วครับผม วันนี้ได้เยอะไหม
ได้แต่ปลาครับวันนี้
ได้แต่ปลา
ปลา
เอามาดูปลามาดูผลงานกันก่อน ครับปลา ปลาปลาปลา นี่ไง เป็นปลาคิดตังเป็นปลาพก ครับ ได้ประมาณ2 โลครับผม ได้อยู่2 โลนะ ครับ แล้วเราจะได้กลับบ้านกันแล้ว แล้วก็มีปลาหมึก ปลาหมึก ง่ายปลาหมึก ประมาณ6-7 ตัว บรรยากาศยามเย็นค่ำแล้วจะได้กลับบ้านกันแล้วครับผม โอเค ก็เอาไว้แค่นี้กันนะครับเดี๋ยวพบกันนะครับผมคลิปหน้า อย่าลืมอะไรนะอย่าลืมอะไรนะ
กดไลค์
ไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe ให้ด้วยครับ
ครับ
เดี๋ยวจะทำผลงานให้ดูอีก
ใช่จะได้มีกำลังใจทำผลงานให้ดูอีกนะ
คลิปต่อไปใส่ไปเรื่อยๆครับผม
โอเคทีนี้ก็ลาไปก่อนเนาะ
ครับผมลาไปก่อนครับเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
ครับครับ ครับโอเคไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ